ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระดีๆความรู้ดีๆเกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์อีกแล้วนะครับแต่รอบนี้มันไม่มีสาระฮะวันนี้รอบนี้มาขายของนะครับกับรถแทรกเตอร์ John Deere ห้าศูนย์ห้าห้า อี ที่สภาพเรียกได้ว่า สวยมากๆกันเลยทีเดียวสวยยังไงนั้นลองไปติดตามชมกันได้เลยดีกว่านะฮะ นี่ ให้ดูเลย John Deere คันนี้นะครับห้าศูนย์ห้าห้า อี นะฮะ John Deere ห้าศูนย์ห้า อี คันนี้ให้ดูสภาพกันก่อนเลยนะฮะ
ใช่ศูนย์ห้าห้าอี
นี่ ลูกชายก็มาช่วยขาย นี่ลูกชายผมครับบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย <laughs> น้องในไทยนะฮะก็คือบริษัทไทยไทยแท็กเตอร์นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะดูคลิปก่อนที่ผมจะอธิบายไปมากกว่านี้นะฮะก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นสภาพก่อนที่มันจะล้างก่อนดีกว่าไปกันปิ้ว
Rewind.
และนี่ก็คือสภาพรถก่อนล้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูที่เดิมกันดีกว่านะจ๊ะไปชูหลังจากที่เห็นก่อนล้างนะครับตอนนี้ผมก็ทำการล้างรถเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้ทำอะไรบ้างคันนี้ก็ เปลี่ยนของเหลวเปลี่ยนกรองทุกอย่างนะครับสำหรับรถคันนี้แล้วก็ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วเพราะว่ารถสภาพดีมากนะครับดียังไงนั้นเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละส่วนนั่นก็คือตั้งแต่ หัวยันหางกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะมาไปกันดีกว่า เริ่มด้วยใบมีดด้านหน้านะครับใบมีดด้านหน้ารุ่นนี้เป็นของ Green System นะครับนะดูยังไงของ Green System ก็คือดูตรงนี้ นะฮะนี่คือ Green System นะครับ แล้วก็ใช้น้อยมากครับใบมีดด้านหน้าดูยังไงใบมีดด้านหน้าใช้น้อยก็คือดูตรงนี้ครับสีพวกนี้ยังอยู่กันครบยังอยู่กันเยอะดีกว่าไม่ใช่ครบก็ยังอยู่กันเยอะแสดงว่าใช้น้อยผมว่าเผลอๆเนี่ย ปากพวกนี้ปากใบมีดด้านหน้าตรงนี้เขาเรียกปากใบมีดด้านหน้าเนี่ย ยังเป็นของเดิมอยู่นะฮะ มาดูด้านหลังบ้างด้านหลังนี่สีเต็มเลยครับ สีเต็มเลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าใช้น้อยมากๆนะครับคานใต้คานนะครับ ใต้คานสีก็ยังอยู่เต็มนะฮะ ก็แสดงว่าใช้น้อยมาก มาดูคานหน้า ทีนี้มาดูคานหน้ากันฮะคานหน้าก็จะ ใช้ น้อยเช่นเดียวกันคานหน้าสียังสดใหม่ครับเนี่ยดูกระทะล้อหน้าได้ครับกระทะล้อหน้าสียังสดตัวคานหน้าก็ ยังสีสดอยู่นะฮะ สีสดมากอ่ะดูกระทะล้อหน้านะครับ ก็ยังสีสดแต่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะ พ่นสีมาฮะเพราะว่าสีมันไม่เหมือนกัน แต่ประเด็นก็คือสีตรงนี้มันไม่เท่าไหร่เพราะว่าสีข้างในมันยังสวยอยู่ สีตรงนี้พ่นผมไม่ซีเรียสมาก เพราะว่าสีด้านในมันยังสวยอยู่ อ่าสีเดิมมันควรจะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับสียังสดใสร่าเริงแข็งแรงอยู่นะฮะ สำหรับล้อหน้าของ John Deere ห้าศูนย์ห้า อี นะฮะ เอามาดูกันบ้างอ่ะลูกยางตรงนี้อาจจะสึกหน่อยนะฮะ เดี๋ยวหามาเปลี่ยนให้ดีกว่ามั้งเนี่ย มาดูด้านล่างกันนะครับ เพลาหน้านะฮะ ไม่มีรอยเยิ้มนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่ามาเปิดเครื่องให้ดูว่าเป็นไงกันบ้างนะฮะ แบตเตอรี่ยังเพิ่งปีเดียวนะฮะซื้อวันที่ยี่สิบห้าเดือนสองปีหกสาม ลูกใหญ่ด้วยนะครับไม่ใช่ลูกเล็กแบตเตอรี่ลูกใหญ่ด้วย อ่ามาดูตัวเครื่อง ห้าศูนย์ห้า อี ก็ เครื่องยนต์สามศูนย์สองเก้านะครับ สองพันเก้าร้อย ซีซีหรือ สองจุดเก้า ลิตรนั่นเองนะฮะ อ่าตัวเครื่องชื่อไปให้ดู อ่ามาดูด้านบนเครื่อง โอ้ย ชน ดูด้านบนของเครื่องกันอ่า คือต้องขอชื่นชมเจ้าของรถคันนี้มากครับเขาดูแลรถดีมากผมบอกเลยว่าเขาดูแลรถดีมาก อ่าเครื่องอีกฝั่งหนึ่งนะครับเครื่องฝั่งปั๊มไฮดรอลิก จืบนะฮะ อ่ะ จึ๊ง เป็น John Deere ห้าศูนย์ห้าห้า อี นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นล้อเอ่อกระทะขอบ เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบ ครับแล้วก็ ยางหลังก็จะเป็น สิบหกจุดเก้า ขอบ ยี่สิบแปด นะฮะรุ่นนี้จะลุยได้ทั้งงานนาแล้วก็งานไร่นะครับ อ่ามาดูท่อนเกียร์ เกียร์นะครับก็เก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ครับ พี ที โอ ก็มีสองระดับนะครับนั่นก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ ห้าร้อยสี่สิบ อี นั่นเอง ดูท่อนเกียร์นะครับ นี่ท่อนเกียร์ วิ่งสะอาด นะฮะ
คนหมดเลย
อ่าท่อนเกียร์สะอาดแวววับ จับตาท่อนท้ายนะครับ อ่ะเรามาดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายของตัวรถก็แห้งนะครับแห้งมาก นะฮะ ชื่อ ผมเดาว่า พี ที โอ ไม่เคยใช้งานนะครับเห็นสีของ พี ที โอ ไหม เนี่ยหรืออาจจะใช้แค่นิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆ ไม่ได้ใช้เยอะ เพราะว่าสีในร่อง พี ที โอ ยังอยู่ครบนะเห็นนะ สีเขายังอยู่ติดเยอะอยู่ นะฮะ ผานหลังเป็นของ ผานหลังนะฮะผานหลังเป็นของ CMT นะฮะ ตอนนี้ไม่เหลือเศษซากอารยธรรมแล้วก็จะเหลือแค่ตรง นี้เห็นเป็น C M แล้วก็ T นะฮะ ตัวขี้เมาตัวคัดท้ายมันเป็น CMT นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถกันดีกว่าหรือแล้วก็ลองรถด้วยนิดนึงนิดหน่อยนะฮะไม่ไม่ลองเยอะเพราะว่าผม test ระบบแล้วรถคันนี้ใช้ได้ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะไปไปลองรถกันดีกว่า ก่อนอื่นปิดประตูไอ้ ทีนี้ก่อน อ่ะ มาดูกันก่อน ชั่วโมงทำงานของเขาอยู่เท่าไหร่นะฮะ ชั่วโมงทำงานของเขาก็คือ เห็นปะ สามพันเอ้ยสองพัน สามสิบสองนะฮะสองพันสามสิบสองนะครับสำหรับชั่วโมงทำงาน อ่ะมา ลอง นั่นดูสักหน่อยแล้วกัน ไม่ดับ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  <laughs> พอดีกว่า โอเค ก็มาถึงสิ่งที่คนอยากรู้กันนั่นก็คือราคาของรถแทรกเตอร์ John Deere ห้าศูนย์ห้าห้า อี คันนี้นะครับ รถห้าปีนะครับปีห้าเก้านะฮะตอนนี้ก็ห้าปีนะฮะสำหรับรถคันนี้ก็เปิดที่ราคา หกแสนสองหมื่น บาท นะฮะเงินสดอย่างเดียวนะครับมีอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าแล้วมีใบมีดด้านหน้า green System แล้วก็ ผาน เจ็ด CMT นะฮะพร้อมทะเบียน ชั่วโมงอยู่ที่ สองพันสามสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นรถเจ้าของเดิมดูแลดีมากคันนี้ผมว่าใครได้ไปโคตรคุ้มบอกเลยนะฮะ พี ที โอ ไม่เคยใช้หรืออาจจะใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นผมว่าไม่เกิน ไม่เกินห้าสิบชั่วโมงในการใช้ พี ที โอ นะฮะดังนั้นใครที่เอาไปคุ้มชัวร์ๆบอกเลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tractor BOYz นะครับอย่าลืม Line แอด Line โอ เอ นะฮะเพื่อไว้เป็นการพูดคุยกับผมนะครับใน Line นะฮะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ห้า หก เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า แล้วก็ Line แอท Tractor BOYz นั่นเอง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็อย่าลืมครับ คันต่อไปของผมที่จะลงก็คืออ่า หกหนึ่งสามห้า บี นะครับ คันนี้ก็ราคา เรียกได้ว่าคุ้มค่าเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้า เครื่องยนต์ Common Rail นั่นเอง ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปปลายทางของ หนึ่งหกหนึ่งสามห้า บี แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หกหนึ่งสามห้า บี จ้า ไปแล้วจ้า ฟิว